S O S Special.
สวัสดีต้อนรับ Little Eyes สวัสดีด้วยนะครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้กับชาวสยามสแควร์ได้ทราบหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะชื่อแซดค่ะนักร้องนำค่ะ
สาวหมวยของเรานะฮะ
ปองครับผมเล่นเปียโนแล้วก็ percussion ครับ
พี่ปองนะครับ
เบิร์ดนะครับเล่นกีตาร์นะครับ
รวมตัวกันได้ยังไงฮะสองหนุ่มกับอีกหนึ่งสาว
ความจริงตอนแรกปกติแซดจะเล่นอยู่ที่ร้านอาหารค่ะกับปองนี่วงหนึ่งคนละวงค่ะอีก
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
ของกับเบิร์ดอีกวงหนึ่งเป็นสองวงใช่ไหมคะแล้วมีวันหนึ่งเราก็ไปเที่ยวหัวหินกันค่ะ
ครับ อ่า
แล้วก็ไปนั่งกินที่ร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีดนตรีสดค่ะแล้วก็แซดก็อารมณ์แบบครึ้มๆอยากขึ้นไปแจมก็ขึ้นไปร้องเพลงค่ะแจมที่ร้านอาหารร้านนั้นแล้วก็พอขึ้นไปปุ๊บก็อ่ะเรียกเบิร์ดขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยมาเล่นกีตาร์ให้แล้วก็เรียกปองขึ้นมาร้อง
อ่าฮะ อ่า อ่า
ไปไปมาเจ้าของร้านเขาเพิ่งเปิดร้านค่ะเขาก็อยากได้นักดนตรีเขาก็เขาก็เลยจ้างเราเลยจริงๆ
แต่ว่าตอนที่ตอนที่เจ้าของร้านเขาจ้างเราอย่างเงี้ย
เรายังไม่เคยเล่นด้วยกันสามคนมาก่อน
ใช่ไหมอ่ะแล้วหลังจากนั้นคือฟอร์มวงมายังไงที่มาเป็น Little Eyes
ก็พอรวมตัวกันที่หัวหินแล้วอะค่ะทีนี้ปกติเราก็จะมีแค่เปียโนตัวเดียวแต่ทีนี้เจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเออเขาอยากได้จังหวะที่แบบให้ให้เพลงมันมีจังหวะขึ้นก็เลยเอ่อขอให้มี percussion ก็คือเป็นกลองอะค่ะก็เลยให้ปองไปเล่นกลองเลยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้สองหนุ่มกับอีกหนึ่งสาวครับ Little Eyes ครับอยู่กับพีตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะโชว์เข้ามาหนึ่งซิงเกิลนะครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวยกนะครับวันนี้ครับหน้าที่ตรงนี้เลยครับให้กับ Little Eyes ด้วยครับ
อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันก็ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
นะครับถามถึงซิงเกิลดีกว่าที่จะมาโชว์พวกเราวันนี้ผ่านไปหนึ่งซิงเกิลแล้วนะครับซิงเกิลที่สองเลือกเพลงอะไรมาฮะ
เอาเพลงของ Room สามสิบเก้า ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
รักใครไม่ได้
รักใครไม่ได้อีกนะครับตอนนี้ก็เป็นหนึ่งซิงเกิลที่กำลังฮิตมากเลยทีเดียวโอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังหนึ่งซิงเกิลนี้นะครับจาก Little Eye นะฮะกับ Room สามสิบเก้า รักใครไม่ได้อีกครับ
เขาบอกให้ฉันลบรูปเธอทิ้งเขาบอกให้ฉันล้างหมดทุกสิ่งที่จะทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอเขาบอกยิ่งเก็บยิ่งทำลายเขาบอกยิ่งกอดเธอยิ่งสลายเพราะสุดท้ายฉันคงได้แค่พร่ำพ้อ เขาบอกให้ฉันนั้นลองมองที่กระจกพิจารณาคิดให้ตกกับภาพที่ฉันได้เจอ ว่าจริงๆแล้วฉันควรแอบรักเธอต่อไปจริงๆเหรอ ทั้งที่ก็รู้ว่ามีหวังทั้งที่ก็เห็นว่ามีหวังฉันก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะเจอ ไม่ใครจะบ้าสักแค่ไหนไม่ใครจะโง่สักแค่ไหนแต่ความรักที่ให้ได้ก็ได้ให้เธอหมดแล้วจะรักใคร ไม่ได้อีกจบตรงนี้แค่คนนี้ไม่มีแล้วจะให้ใคร ไม่ได้อีกมากกว่านี้ขนาดนี้ไม่มีแล้วจะรักใคร ไม่ได้อีก นานแค่ไหนก็จะรอเจ็บแค่ไหนก็จะขอมีความหวังที่จะรักเธอต่อไป แล้วฉันก็ได้รู้ว่าเธอนั้นสำคัญมากเพียงใด ฉันความรู้สึกช้าเพราะว่าตอนนี้เธออยู่แสนไกล คิดถึงเธอทุกครั้งฉันยังคงเสียใจและร้องไห้ ฉันคิดว่าจะไหวแต่เธอรู้ไหมฉันทำไม่ได้ ฉัน เพิ่งเข้าใจ โลกที่ไม่มีเธอเป็นอย่างนี้โปรดกลับมานะคนดี เพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้ ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว คิดถึงเวลาที่มีเธออยู่ใกล้ กลับมารักกันทีได้ไหม เติมความหวานในใจฉันที
จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเส้นทางการเสพดนตรีเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องไปรอฟังจากศิลปินใช่ไหมพวกเราก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็มีช่องทางหลากหลายที่จะได้มาแชร์ให้หลายคนได้ฟังกันครับทาง โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆทีนี้ลองฝากถึงน้องๆบ้างที่คิดจะทำแต่ยังไม่ได้ทำบางคนกลัวบางคนแบบมีข้ออ้างต่างๆนานาอ่ะลองฝากดูฮะ
จะว่าให้ลงมือทำเลยค่ะ
อ่ะฮะ
เราก็จะได้รู้เราแบบว่าการที่แบบได้ลงมือไปเนี่ยเราก็ทำให้เรารู้ว่าเอ้ยอาจจะต้องแก้ตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันเริ่มเร็วก็ก็ยิ่งรู้เร็วค่ะ
ฝากถึงอ่าในส่วนของอ่าเส้นทางที่เราจะแบบว่ามีโชว์ต่างๆให้ไปติดตามกันมีไหม
อืมก็ปกติก็มีอัปเดต
อ่ะฝากงานได้
ก็จะไปอัปเดตอยู่ใน
ตลอดค่ะในใน
อ่ะ
แฟนเพจนะครับ
แฟนเพจ
อ๋อไปตามในนั้นได้จบเลย
ใช่ครับก็คือมีงานมีอีเวนท์ที่ไหนก็จะไปลงไว้ที่
ใช่ค่ะ งานแต่งงานวันเกิดงานบวชอะไรเรียกได้หมด
<laughs> งานบวชไปทำไม
ขายด้วยค่ะ
<laughs> เขามีแต่โห่เฮกันงานบวชจะไปชิลทำไม
ไปแห่ไปช่วยไปโห
ไปแห่ก็ได้ค่ะเฮ้ย
<laughs> อ่างานแต่งงานอะไรอย่างงี้นะงานแต่งงานนี่ได้เลย
ส่วนใหญ่จะงานแต่งครับ
feel ชัวร์เลย
งานแต่งแล้วก็อีเวนต์แบบอ่างานเลี้ยงบริษัทที่เนี่ยรับหมดครับ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวทิ้งท้ายอีกหนึ่งซิงเกิลนี้ครับยกความพิเศษให้กับ Little Eyes เลยครับกับซิงเกิล
ไกลแค่ไหนคือใกล้
โอเคครับขอบคุณ Little Eyes ด้วยคร
ขอับคุณค่ะ
บ
ยังไม่คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนคงจะดีไม่น้อยแต่เธอบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ว่าทำไมเดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักทีแต่ทำไมมองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไปอยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไรอีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรดบอกกับฉันให้รู้ทีว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
S O S Special.